สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง LEGO Set 75357 นะครับ หรือว่า Ghost และ Phantom 2 นะครับ เป็นยานที่โผล่มาในซีรีส์ Ahsoka นะครับ แล้วก็ซีรีส์ Rebels ด้วย โดยเซตนี้มีทั้งหมด 1,394 ชิ้นนะครับ แล้วก็จะราคาช็อปนะครับที่ประเทศไทยประมาณ 6,890 บาท บวกลบประมาณนั้นนะครับ ถ้ามีส่วนลดต่างๆ ก็อาจจะได้ราคาที่ต่างกันไป ตามที่เห็นกันตรงนี้นะครับ ก็จะมีminifig ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ โดยที่เรามาเริ่มดูกันที่เจสันดีกว่านะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าชิ้นหัวเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลทั้งที่ในโชว์เป็นสีเขียว ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไม LEGO ถึง ใช้ การตัดสินใจในการใช้สีนี้นะครับ แต่minifigure โดยรวมแล้วนะครับ ดูดีมาก จะเป็นขาสั้นๆนะครับ แล้วก็มีหน้า 2 ฝั่ง ก็ถือว่าเป็น minifigure ที่ดูดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีลายปริ้นที่ขาหรือว่าอะไรนอกจากนั้นนะครับ แขนก็ไม่มีปริ้นก็เป็นตัวเปล่าๆ ตัวที่ 2 นะครับ ตัวนี้ General Hera Syndulla นะครับ เป็นตัวละครที่หลายคนชื่นชอบในซีรีส์ Rebels นะครับ แล้วก็ได้มาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับในซีรีส์ Ahsoka โดยที่หัวสีเขียวนะครับ จะมี ด้านปริ้น2ด้านนะครับ หน้ายิ้มกับหน้าไม่ยิ้มนะครับ แล้วก็หมวกกัปตันที่จะมีเลคคูข้างหลังนะครับ ของชาวไรลอสเนี่ย ก็จะมีเป็นแว่นปริ้นอยู่ข้างบนนะครับ ข้างหลังนะครับมีรูป ตราสัญลักษณ์นะครับ ที่จะเห็นได้ใน Ghost ของ Rebels นะครับ แต่ Ghost เวอร์ชันนี้ไม่มีนะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของ การเป็น General นะครับ แล้วก็มีขาสีส้มที่มีรอยปริ้นอยู่ แต่ว่าแขนไม่มีปริ้น ต่อไปนะครับ Chopper <laughs> เรามาถึง Chopper นะครับ วายร้ายระดับ Galaxy นะครับ เป็น droid ประจำของ Hera ซึ่งมีปริ้นทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็ใช้ชิ้นส่วนขา droid สั้นๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ แล้วก็ มีหัวนะครับปริ้นทั้งสองด้าน แล้วก็มีเม็ดสีขาวๆข้างบน ซึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะทำให้เหมือนกับเป็นจานดาวเทียมที่เห็นบนหัวชอปเปอร์ในซีรีส์นะครับ แต่ผมว่ามัน อาจจะดูใหญ่ไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ อาจจะดีกว่านะครับ แต่ว่าในเซ็ตก็มีมาให้ ซึ่งผมก็ไม่ได้ติอะไรมาก ต่อไปนะครับ Lieutenant Beta ก็เป็น หัว แบบเดียวกับมอนคารามาตัวอื่นเลยนะครับ ก็มีปริ้นข้างบนและก็ตรงคางนะครับ ซึ่งผมว่าเป็นปริ้นหัวที่ดีมากนะ แล้วก็ต่อไปก็คือปริ้น ตรง ตัวแล้วก็ข้างหลังนะครับ ไม่มีปริ้นที่แขน แต่มีปริ้นที่ขานะครับ เป็นนักบิน แล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นตัวที่น่าผิดหวังที่สุดในเซตนี้แล้วนะครับ ก็คือ First Officer Hawking นะครับ ไม่มีปิ้นแขน ไม่มีปิ้นขา ไม่มีหน้าที่2 แต่ว่ามีปิ้นข้างหลัง ปิ้นข้างหน้า ก็เป็นทรงผมสั้นๆอย่างเงี้ยครับ ก็เข้าใจได้ว่าทำไมจะไม่มีปิ้นข้างหลัง ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าผมยังไม่ได้ดูซีรีส์ Ahsoka นะครับ ก็เลยอาจจะไม่รู้ว่าแต่ละตัวมีบทบาทยังไงบ้าง แต่เท่าที่ดูจากภาพ reference ก็ถูกต้องทุกตัวครับ ต่อไปนะครับเรามาพูดกันถึงตัวยานเลยดีกว่านะครับ ถือว่าเป็นยานที่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ต้องใหญ่อยู่แล้วแหละ เพราะว่าราคามันก็แพงมากด้วยนะ เรามาเริ่มกันที่นี่นะครับ ยานที่สามารถแยกออกมาได้ก็คือยาน Phantom 2 ข้างหลังนะครับก็สามารถที่จะใส่ของเข้าไปได้นะครับอย่างเช่นใส่กล้องอันนี้เข้าไป ก็เป็นที่เก็บของได้ ข้างหน้านะครับก็จะ เปิดออกได้นะครับ แล้วเราสามารถที่จะใส่ minifigure เข้าไปได้ตัวหนึ่ง อย่างนี้นะครับ แล้วข้างบนนะครับก็จะมีสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์สีใสนะครับ เป็น สีแดงๆตัวนี้ แล้วก็สติกเกอร์อีก 2 อันข้างๆตรงปีกนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการที่ใช้เป็นสติกเกอร์สีใสเนี่ยจะทำให้ไม่มีปัญหาที่สีของสติกเกอร์ไม่ตรงกับสีของ bricks นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ข้างหลังอันนี้กันหนึ่ง โดยที่โมเดลก็ถือว่าดูดีนะครับ แล้วก็สมส่วนกับ Phantom 2 ที่เราเห็นกันในทั้ง Rebels แล้วก็ใน Ahsoka นะครับ แค่ว่ามันสเกลไม่ได้ เพราะว่า สเกลมันไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้น เพราะว่านี้เป็นเซตที่ถือว่าเล็กกว่ายานจริงๆมากนะครับ ยาน Ghost ในจักรวาลของ Star Wars เนี่ยมีขนาดพอกับ Millennium Falcon ก็คือ ใหญ่มากๆนะครับยาว 30 กว่าเมตร อะไรประมาณนั้น ซึ่ง ก็ถ้าเป็น Lego Set ก็น่าจะใหญ่แล้วก็แพงกว่านี้เยอะครับ ผมก็เลยคิดว่า เป็น Playset อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ยาน Phantom เนี่ยสามารถที่จะติดกับ Ghost ได้ตรง Connection ข้างหลังตรงนี้นะครับ เป็นเทคนิค แล้วก็แค่มาจอดอย่างนี้ได้เลย ทีนี้นะครับตัวยาน Ghost ยานใหญ่ของเรานะครับ มาดูกันข้างหลังก่อน เครื่องยนต์เป็นสีฟ้า ซึ่ง ผมอยากให้ดูกันก่อนเลย อันนี้คือชิ้นเครื่องยนต์ทั้งหมดนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยมากนะ ให้ผมนึกถึง UCS Venator อยู่เหมือนกัน นี่ อันนี้คือชิ้นที่เป็นไอพ่นนะครับ จะเป็นสีฟ้า ออกแนว ฟ้าแบบ ฟุ้งฟิ้งนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งในซีรีส์และ Rebel และ Ahsoka นะครับ มันเป็นสีส้ม ซึ่งผมก็ไม่รู้ทำไมว่า LEGO ถึงสนใจที่จะทำเป็นสีฟ้า แต่ว่า เป็น ก็ยังเป็นสีที่สวยอยู่ดี แค่ว่าถ้าเกิดว่าเลือกได้ผมน่าจะเปลี่ยนเป็นสีส้มมากกว่า เพื่อให้มันถูกต้องตามที่เราเห็นนะครับ ยังไงก็ตามนี่เป็นชิ้นส่วน Engine ที่สวยงามมากเลยนะครับ ต่อไปครับเรามาดูบริเวณข้างบนกันดีกว่า จุดข้างบนนี้สามารถที่จะดึงออกมาได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ โดยที่ตรงนี้เราสามารถที่จะใส่ minifigure เข้าไปได้อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นพลปืนด้านบนนะครับ ซึ่งปืนนี้ไม่สามารถหมุนไปรอบๆได้เหมือน Ghost ในปี 2014 นะครับ แต่ว่าข้างล่างนี่ไม่ได้มี studs นะครับ เป็นแค่ tile เฉยๆ แล้วก็ใส่ minifigure เข้าไปได้ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะสามารถที่จะใส่เข้าไปได้ทั้งตัว Hera แล้วก็ minifigure ปกติเลยนะครับ ก็คือตัวไหนที่หัวใหญ่ๆ หัวแปลกๆ ก็ใส่เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับข้างในก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้เลยครับ ถือว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ และมีพื้นที่ตรงกลางไว้สำหรับน่าจะสำหรับใส่ chopper นะครับ ตรงที่เป็นสีน้ำตาลจุดตรงนี้ครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับ มีที่นั่ง2ที่ อันข้างล่างคือที่นั่งสำหรับคนควบคุมปืนข้างหน้านะครับ อันนี้ แล้วก็ที่นั่งข้างบนของนักบินนะครับ ซึ่งเราก็จะเอา Hera ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เอาเบต้าแล้วกันนะครับ ใส่ลงไปตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็สอดกลับเข้าไป ซึ่งข้างล่างนะครับ connection มันจะเป็นคลิปกับตัวที่เป็นคล้ายๆเทคนิคจอยนะครับ ใส่เข้าไปเราก็จะเห็นว่าพื้นที่นักบินตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับ แล้วก็เอา minifigure อีกตัวหนึ่งใส่ไว้ตรงไหนก็ได้ โดยที่บริเวณข้างๆนะครับ จะมีทางขึ้นทางลงทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อยู่ข้างๆตรงนี้ ซึ่งจริงๆเราก็สามารถที่จะเอา minifigure ใส่เข้าไปในยานได้อย่างนี้เหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ได้สะดวกเท่าไหร่แต่ก็เป็น play feature ที่ดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปครับ ผมว่าเซต Star Wars แต่ละเซตน่าจะไม่สมบูรณ์ ถ้าเกิดว่าไม่มี Spring Load Missile ข้างล่าง เราสามารถที่จะแค่ขยับปืนข้างหน้านะครับ แล้วมันก็จะยิงออกมา <laughs> แล้วมันก็จะยิงออกมาอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งทำกระสุนหายไป2นัด ยานลำนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่า เล่นสนุกมากนะครับ ตั้งโชว์ก็สวย สามารถที่จะจับอย่างนี้แล้วก็ขยับไปได้เลยนะครับ ถือว่าแข็งแรงมากๆ นี่คือ นอกจากเรื่องที่ชิ้นข้างบนเนี่ย หลุดออกมาค่อนข้างง่ายนะ ผมว่ายานนี้เป็นหนึ่งในยานที่น่าจะแข็งแรงมากที่สุดแล้วล่ะ อันนี้คือผมสั่นเยอะมากนะ มันยังไม่เป็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นสามารถที่จะแค่เอาไปเล่นได้อย่างสบายๆนะครับ แต่อาจจะมีจุดที่ ยังไม่ผมคิดว่ายังไม่ดีพอก็คือ Phantom เนี่ย คอยดูนะครับว่าหลังจากที่เราเอายานมาบินกลับหัวเนี่ย Phantom มันจะเกาะติดได้แข็งแรงยังไงครับ แต่ว่าไอ้ตัวชิ้นข้างบนเนี่ยครับ มัน เป็นแค่นี้เลย มันไม่มี connection อะไรเลยนะครับ เลยผมคิดว่าเราสามารถที่จะแค่ใส่ studs ไปตรงนี้ 2 อัน แล้วมันก็จะแน่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ซึ่งผมก็ สงสัยว่าทำไม LEGO ถึงไม่ได้เพิ่มแค่ 2 ชิ้นมา เพื่อทำให้ชิ้นนี้เนี่ย สามารถที่จะกลับหัวได้แล้วไม่ร่วงลงมา
แต่ถ้าถามผมว่าคุ้มราคาไหมเนี่ย ผมว่าคงจะตอบว่าคุ้มนะครับ ต่อให้มันจะแพงก็ตาม นี่ก็ยังเป็นเซตที่ใหญ่มาก
แล้วก็ช่วงนี้ผมก็เห็นว่าราคาเลโก้มันก็ ขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็น สมัยก่อนผมก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้แพงเท่าขนาดนี้ แต่ยังไงก็ตามนี่ก็เป็นโมเดลที่ถือว่าสวยมาก แล้วก็เล่นสนุก ตั้งโชว์ได้ นะครับ ส่วนข้างล่างก็ เป็นอย่างนี้นะครับ แผ่นข้างๆก็ไม่ได้มีอะไรข้างใน ผมคิดว่าเป็นเรื่องค่อนข้างน่าเสียดายนะ เพราะว่า มันมีพื้นที่ว่างพอสมควร อาจจะใส่เป็นเตียงหรือใส่เป็น อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรา อยากจะเอา Phantom 2 นะครับ ไปทำ ภารกิจนะครับ เราสามารถที่จะเอา Chopper ตัดหัวออก แล้วก็ใส่ข้างๆยานได้เลยนะครับ อันนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับ ว่าด้านนี้มีชิ้น slope ตรงนี้อยู่ แต่อันนี้ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นจุดที่ Chopper ไปอยู่ได้นะครับ แล้ว Chopper ก็จะเอายานลำนี้ไประเบิดเมืองทั้งเมืองอย่างเยือกเย็น <laughs> แล้วก็ตัวของ Chopper ก็ไม่รู้สิ เก็บไว้ในยานก็น่าจะได้นะครับ ก็เป็น Chopper ไม่มีหัว เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างกับเซตนี้นะครับ 75357 Lego Ghost and Phantom 2 นะครับ สำหรับผมเนี่ย ผมต้องบอกว่าเป็นเซตที่ ระหว่างสร้างเนี่ยก็สนุกมากเลยนะครับ เพราะว่ามีเทคนิคการสร้างหลาย ๆ อย่างที่ก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ detail แต่ละอย่างบนยานลำนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมาก สวยกว่าเวอร์ชัน2014 หลายเท่าเลยนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงก็เยอะมาก แล้วก็เป็นเซตที่ใหญ่มาก แล้วก็หนักด้วย แล้วก็เล่นสนุกสุด ๆ ไปเลยนะครับ ถ้างั้น มีความคิดเห็นอะไรก็พูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ